สีดำ
โอ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป
หันมาหาเขา
โอ้ยอย่าหันมาหาเด้อพะนะเพิ่นหนึ่ง เพิ่นกำลังสิร้องสุดร้องเสือเมื่อวานนี่พากันไป ส่วนสิกลับมาจนค่ำไหมพี่น้อง บ่แม่นสิเกือบทุ่มเป็นทุ่มพุ่นละวะเนาะฮะ กลับมากับพากันไปรอตลาดแลงเด้ตลาดแลงสุวรรณภูมิพี่น้องไปซื้ออันเนาะอยู่ในกินข้าวบ้านส่วนตัวเมื่อวานนี่พากันไป รอ เดี๋ยวผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะล่ะสิลงให้เบิ่งอยู่ดอกถ่ายมาหน่อยหนึ่งอยู่ พามาดามอ่อนเพิ่นไปเอาเงินสามีเพิ่น ฝากมาทางเวสเทิร์นยูเนียนก็เลยไปแล้วก็เลยไปนั่งเล่นอยู่ห้าง เพิ่นก็ได้เสื้อผ้ามานำเพิ่นก็เลยมาลอง เพิ่นก็เลยมาลองบัดนี้ยายบนก็ ไปเป็นเพื่อนก็พากันมาค่ำก็ไปเลาะซื้อแนวอยู่แนวกิน ไปได้ดอกแคมาอีกแล้วเด้พี่น้องเดี๋ยวยายบนสิลวกกินกับลาบปลาซื้อลาบปลาดุกมาใส่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวกำลังนึ่งข้าวอยู่ สายๆ เมื่อวานนี่อากาศดีดี ฝนตกลิ้นฝนตกหน่อยนึงพี่น้อง ก็บ่แดดปานใดแต่ว่ามันร้อนอบอ้าว ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณน้องจอยนะคะที่วิดีโอคอลโอที่ไลน์มา ไลน์ตรงมาจากประเทศอเมริกานะคะจะบินกลับมาไทยประมาณอีก 2-3 วันนี้ว่าซั่นว่า เห็นยายบนเว้าเรื่องครีมนะคะก็ ยายหนูอยากได้เอาไว้ให้หนูโหลหนึ่ง เอาไว้ให้หนูโหลหนึ่งเด้อว่าซั่นหนูเคยใส่อยู่ว่าซั่น หนูเคยใส่อยู่แล้วอัน กลับมามาอยู่นอกเราเลยบ่ได้ใส่มันเคยใส่ถูกอยู่หน้าขาวว่าซั่น ก็เลยอันสั่งยายบนบัดนี้ก็เลยคุยกัน น้องเขาก็เลยโอนเงินมาเลยพี่น้องโอนเงินมาให้ยายบนสั่งให้เพื่อนำนู่นนี่นั่นนะคะโหลหนึ่งเลยนะคะน้องจอยคนเดียว ก็ขอบคุณน้องจอยหลายๆนะคะที่อุดหนุนเนาะแล้วก็ใช้บริการบ่เป็นหยังนะคะได้กำไรนิดกำไรน้อยยายบนก็บ่ได้ว่านะคะก็ขอให้ได้เขาเอิ้นว่าหยังแบ่งปันแหมพี่น้องแบ่งปัน นี่ล่ะคันยามยายบนบ่ทันได้แต่งบ่ได้ เสริมเติมแต่งหยังเฮาก็ล้างหน้าล้างตาก็เอาแป้งฝุ่นแป้งหยังลูบๆพอบ่ให้มันหน้าเหลี่ยม พุ่นหน้าหญิงพุ่นหน้าหญิงอ่อนพุ่น เหลี่ยมโม่งโม่งยามมื้อเช้าเพิ่นบ่ทันได้ล้างหน้าหน้าเพิ่นใสหน้าเพิ่นเหลี่ยมโม่งโม่งเพิ่นพอใจแฮง ก็สำหรับคนที่ออเดอร์ไว้แล้วนะคะแต่ว่าสินค้าที่ยายบนสั่งยังมาไม่ถึงรอก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สามารถออเดอร์ไว้ได้นะคะยายบนจะแคปไว้นะคะแคปชื่อที่อยู่เบอร์โทรนู่นนี่นั่นไว้ยายบนแคปไว้เด้อสำหรับผู้ใดออเดอร์มาพอของมาถึงนะคะพอของมาถึงยายบนจะจัดส่งเลยนะคะยายบนจะจัดส่งให้เลยทันใจนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยในการ ส่งล่าช้าเพราะว่าอะไรของมันไม่พอพี่น้องก็จังที่เห็นจังที่หูนั่นล่ะ ยายบลออเดอร์มาเทียละ2 โหล3 โหลจังสิมันบ่พอ วันเดียวหมดวันเดียวหมดพี่น้องเที่ยวนี้ยายบลออเดอร์5 โหลนะคะ5 โหลกะตั้งแต่ของน้องจอยก็โหลนึงแล้ว ปฏิกะที่ออเดอร์มาไว้ก็มีแล้วเป็นบางส่วนที่ตกค้างหลุดออเดอร์หมู่บ้านนี่ของบ่พอเนาะก็เลย ขอเพิ่นไว้ว่าอย่าฟ้าวเด้อว่าซั่นยายบลว่าในของมาฮอดได้ยายบลจัดส่งให้จังซี่นะพี่น้อง หั่นล่ะ สำหรับผู้ใดที่มองๆอยู่ สิตัดสินใจดีบ่นอสั่งดีบ่นอนะคะถ้าอยากสวยก็ต้องเปิดใจเด้อพี่น้องเด้อมันบ่ได้แพงดอกมันบ่ได้แพงจนแบบว่าโอ้ยบ่มีเงินซื้อบ่เอาดอก หรือบางคนก็คิดว่ามันสิถูกบ่ถ้ามันบ่ถูกดีเฮาสิบ่เสียเงินถิ่มติพี่น้องเงินซ้ำนี่ซื้อความสวยความงามซื้อความพึงพอใจของตัวเอง แค่100 200 300 บาทซ้ำนี่มันบ่พอสิเฮ็ดให้เฮาทุกข์ดอกนะคะคนเราทุกคนยายบลเชื่อว่า ต้อง อยากสวยอยากงามรักสวยรักงามกันนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าเนื่องด้วยโอกาส เนาะโอกาสและ สถานะการเงินของเฮามันบ่ได้ รวยมากมายบางคนเนาะหาเช้ากินค่ำเงินร้อยเงินร้อยเงินพันนี่มีค่าสำหรับเราที่จะใช้จ่ายในครอบครัวเฮาสิใส่ใจแบบว่า สิ่งที่มันจำเป็นจริงๆนะพี่น้อง เอาไว้จะซื้อผงซักผ้ายาสีฟันเอาไว้จะซื้อชูรสน้ำปลาของ ครัวของใส่ในครัวเรือน ถ้าเฮามาซื้อแป้งซื้อครีมแล้วมันก็สิขาดตรงนั้นอันนี้ยายบลเข้าใจเนาะค่ะเนาะเข้าใจยามบ่มีบ่มีอีหลีเด้คนเฮายามบ่มีบ่มีอีหลียายบลผ่านจุดนั้นมาเบิดแล้วนะคะแต่ว่าถ้าผู้ใดมีกำลังทรัพย์นะคะพอที่จะ ซื้อความสุขให้ตัวเอง ก็ลองเบิ่งนะคะเปิดใจลองดูนะคะเชื่อว่าทุกคนก็อยากสวยอยากงามนั่นแหละถ้ามันไม่ถูกเฮาลองแค่ รอบแรกชุดแรกเฮาก็รู้แล้วล่ะว่าถูกบ่ถูกถ้ามันบ่ถูกเฮาก็เซาใส่นะคะถ้ามันถูกเฮาก็ใส่ต่อไปใส่มันขาวแล้วเฮาก็ใส่ห่างๆลง ประหยัดครีมเฮาก็คือเฮาก็ซื้อครีมกันแดดครีมพวกบำรุงผิวนะคะมาเฮาก็ทามือเว้นมือไปจังซี่นะมันก็สิเยอะได้โดนแล้วก็สิช่วย บำรุงผิวหน้าเฮาให้แบบ บ่กลับมาดำบ่กลับมาดำบางคนใส่ขาวขาวแล้วก็คือเซาใส่เลยพอเซาใส่เลยไปโดนแดดโดนลมโดนหยังมันก็กลับมาอีกมันก็ต้องใช้ล่ะพี่น้องมันบ่มีหยังที่สิมาเฮ็ดให้ขาวแบบถาวร ใส่แล้วแล้วเลยมันบ่แม่นคือผมหงอกเขาเห็นบ่ ผู้ผมหงอกนี่ เวลามันหงอกขึ้นมาเขาก็ต้องมาโกกเขาก็ต้องมาย้อมมันก็ดำ พอมันยาวพอมันเฮาเลิกย้อมเลิกหยังมันก็ยาวขึ้นมา มันก็ขาวออกมาอีกคือเก่า ทุกอย่างมันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้แหละพี่น้อง เขาก็ต้องรู้แหละ เบิ่งผิวยายบลผิวหน้ากับผิวโตดู ต่างกันบ่พี่น้อง เด้อยายบนก็อยากหลอนๆแน่แล้วล่ะอยากหลอนๆแล้วล่ะพี่น้องหลอนหยังว่าติก็ผิวหน้ากับผิวตัวมันไม่ balance กันไง ตัวยายบนนี่จะเป็นสีแทนมากๆเลยที่พี่น้องเพราะว่าตากแดดตากน้าเนี่ยจะบ่ได้อาทรอหย่างน้ำมันเลยบ่ได้คำนึงบ่ได้กังวลอหย่างน้ำมันเลยเขาคิดว่า ถ้ามันดำถ้ามันอยู่ตัวเป็นผิวที่แท้จริงแล้วนะโดนแดดโดนลมมันก็จะอยู่ประมาณนี้มันก็อยู่จังสีอีหลีแหละ เขาบ่ได้ทาครีมเด้นี่เอาทาแต่ครีมกันแดดครีมทาผิวมันเป็นครีมกันแดดครีมกันแดดก็บ่ใครทาจำเป็นกันแดดก็ซื้อมาแต่ว่าบ่ใครทายายบนบ่มัก มันเป็นจังไดบุเวลาเฮาทาแล้วมันเป็นเมือกๆเป็นระคายเคืองน่ะนะพี่น้องมันบ่ชินนะก็สิทาครีมทาผิวธรรมดาซิต้านิเวียธรรมดาแล้วก็ไปทั่วทีปทั่วแดนแต่บัดนี้หน้าเฮานี่เฮามาทาครีม ครีมรักษากระฝ้าถนอมผิวมันก็เลย ดูดีขึ้นจังซี่นะ
นี่เบิ่งเบิ่งกระโจมอกเด้อเบิ่ง
กระโจมอกมาโซ่แล้วบัดนี้กระโจมอกมาโซ่
เบิ่ง นี่หน้าแทนบ่ทันสิเข้าสิไปอาบน้ำนี่
นั่นเห็นบ่เอ้ย หน้าเหลี่ยมม่องม่อง
เบิ่งแขนข่อยบัดนี้เจ้าเบิ่งแขนข่อย
อันนาเพิ่นนี่ตะกี้นี่กระนี่พี่น้อง นี่สิเห็นแน่น้อยๆเนาะตะกี้โตนี่นี่ปันเหรียญบาทพุ่นนี่ <laughs> เนี่ยเห็นว่านี่ยังน้อยนึงอยู่นี่ตะกี้โตนี่สิปันเหรียญบาทเลย บัดนี้มันจางออกไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยนะมื้อนี้มันหายไปแล้วดิอันนี้ตุ่มยุงกัดเพิ่นว่านี่แดงอมตรงอยู่นี่
เจ้าเบิ่งผิวข่อยเบิ่งดูบัดนี้กับเบิ่งหน้า
กับประมาณคือกันกับเจ้าบนละคือกัน
เออผิวแบบเดียวกับยายบนเห็นบ่นี่
ตรงไหนที่ว่ากามันจุดใหญ่ๆ
เออ
นี่มันบ่แม่นฝ้าเด้ของเรามันเป็นกะฝ้าน่ะก็มีอยู่น้อยๆแต่ตอนแรกผิวเราสิเป็นแบบว่า คล้ำ
สีนี้ละสีนี้ละหน้าข่อยนี่สีนี้เลย
หมองคล้ำ บัดนี้เพิ่นมาใส่ตัวนี้หน้าเพิ่นใสขึ้นไปปะนี้นี่ได้ไปหาอาบน้ำโอ้ย
<laughs> เฮ้ย
อยากเห็นเขาเว้าหยังก็อยากเว้านำเพิ่นภูมิใจหลายพี่น้องเพิ่นพึงพอใจได้ในสิวในผิวเพิ่นในผิวหน้าเพิ่น เพิ่นว่าบ่เคยพ้อจักเทื่อ ถ้าแม่นบ่มาพักอยู่นี่ บ่มาเจอกับน้องคนศรีสะเกษนั่น ก็สิบ่ได้ใช้ดอกยายบนกับยายอ่อนก็ได้ บัดนี้น้องภูเขาอันสั่งมาให้ใช้นั่นเอามาปั่นใช้นั่นเขาก็ว่าได้โอ้อิจฉาจังเลยตอนนี้พวกพี่สองคนน่ะ หน้าสวยขึ้นสวยกว่าจะสวยกว่าหนูแล้วนะเพิ่นว่า ให้สวยแน่สนดอก นั่นแหละยายบนก็เลยได้มาแบ่งปันหมู่ก็เลยได้ ผู้นั้นอยากได้ผู้นี้อยากได้ก็เลยกลายเป็นว่า เป็นการตลาดนะแม่พี่น้อง น้ำสมุนไพรกินกาแฟแล้วกินน้ำ ต้มตะไคร้พี่น้องน้ำตะไคร้กับน้ำ ล้างจืดคือกินประจำคือกันล่ะนี่ก็ได้ขับล้างสารพิษ ขับล้างสารพิษ อันหลายคนถามมาว่ายายสิได้ไปง่ายบ่ล่ะถ้ายายไปแล้วเฮ็ดจังไดไผล่ะสิส่งให้ถ้าใส่ถูกแล้วอยากได้แบบต่อเนื่องสิเฮ็ดจังไดบ่ยากนะคะอยากได้แบบต่อเนื่องก็นะทักมาหายายบนคือเก่านั่นล่ะนะคะมีเฟซมีไลน์มี Messenger แม่นยายบนอยู่ต่างประเทศ ยายบนก็ส่งให้ได้คือเก่าเพราะว่าจะโอนออเดอร์ให้ลูกอยู่เมืองไทย โอนออเดอร์ก็คือแคป ชื่อที่อยู่ของลูกค้าของ FC น่ะให้ลูก ให้ลูกบัดนี้ก็ลูกก็ จะส่งให้นะแม่พี่น้องหมู่เจ้าก็โอนเงินให้กันจังซี่นะแล้วก็ส่งของให้กันจังซี่นะ ก็ผ่านยายบนนี่ล่ะเป็นสื่อบ่ต้องย้านนะคะบ่ต้องย้านว่าใส่แล้วสิบ่ได้ใส่ บางคนใส่ถูกแล้วบัดนี้หน้าขาวแล้วครีมเบิดเอาเฮ็ดจังไดบัดนี้อยากใส่ต่อ สั่งบ่เป็นคันสิไปหาซื้อนำท้องตลาดก็ย้านโดนของเลียนแบบของหยังสิมีนะคะมีของเลียนแบบนี่มีแท้แน่นอนของปลอมหลายหลายพี่น้อง ทุกอย่างมันจะมีของเลียนแบบยิ่งขายดีของเขายิ่งมีคุณภาพนี่ยิ่งมี ของเลียนแบบขึ้นมาซุมื้อมันก๊อปปี้กันได้ง่ายง่ายพี่น้อง เบิ่งแต่เขาไปก๊อปปี้เอาเพจมาหลอกขายของเปียง หลอกขายโดยที่เจ้าของเพจตัวจริงไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรเลย เป็นตาหน่ายแฮงกันยังว่า หั่นล่ะเอาเป็นว่าตามนี้เด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดใส่ถูกแล้วก็อยากใส่ต่อ ก็ทักมาแต่ผู้ใดใส่บ่ถูก ใส่ลองเบิ่งแล้วเบิดตลับนึงนี่ก็รู้ผลแล้วล่ะ ก็รู้ความเปลี่ยนแปลงของใบหน้าของผิวนะคะจะมีปฏิกิริยาแบบไหนถ้าการแพ้มันก็จะเป็นมีผดผื่นแดงคันนะคะ แต่ว่ายายบนว่าคันผู้ใดลองใส่เบิ่ง2 มื้อถึงอาทิตย์หนึ่งนี่อยากให้ใส่เวลาออกแดดให้ใส่ครีมกันแดดนำในเด้อพี่น้องเด้อครีมกันแดดก็บ่ต้องเอาแบบรุนแรงอีหยังมากมายดอก ถ้าซื้อแบบ SPF 50บวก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 นู่นนี่นั่นมันก็สิแพงเนาะครีมกันแดดมันแพงยายบนแนะนำให้ใส่ครีมกันแดดแตงโมรองพื้นกันแดดแตงโมน่ะได้นะคะพี่น้องทาแล้วก็เอาครีมรองพื้นกันแดดแตงโมทาแล้วก็โปะแป้งธรรมดาเฮาแป้งฝุ่นหรือจะเป็นแป้งทับแป้งหยังก็ได้ออกแดดไปเลยมันสิเฮ็ดหน้าเฮาหนาแน่มันสิโดนเวลาโดนแสงแดดมันสิบ่ได้ไปทำลายเซลล์ผิวเฮามากมายอหย่างประมาณนั้นนะมันจะได้เห็นผลแต่ว่ากลางคืนนี่คือเฮาอาบน้ำล้างหน้าเสร็จให้แห้งๆหมาดๆแล้วเฮาก็ทาอันนี้แล้วก็นอนเลยบ่เป็นหยังนะคะถ้ามันแพ้ มันก็จะมีปฏิกิริยาที่ว่ามีผื่นแดงคันนั่นแหละเอาทิ่มนะคะเอาทิ่มเรือเอาให้ผู้ใดลองใส่ต่อก็ใส่ต่อเบิ่งค่ะเขาถือก็คือใส่คันบ่ถือก็ทิ่มไปจังซี่นะพี่น้องก็ประมาณนั้นเลยเนาะเอาเป็นว่ายายบนก็จะสรุปเลยนะคะผู้ใดต้องการผู้ใดอยากได้สั่งมานะคะสำหรับครีมตัวนี้เนาะยายบนสั่งมาเผื่อแล้วในช่วงเวลาที่ยายบนอยู่นี่คือบริการให้เต็มที่นะคะก็บ่รู้ว่าสิได้บินมื้อใดรอ เขาเอิ้นอิหยังก็ อัน วีซ่า รอคีย์การ์ดวีซ่าอยู่เดี๋ยวนี้ ถ้าได้เลยยายบนก็สิได้พ่อใหญ่แล้วก็สิได้บุกตั๋วให้บินไปแล้วก็คืนฮอดยายบนคักแล้วบัดนี้ก็เรื่องขายของนี่ เป็นปลาร้าบองสุกเป็นครีม ก็สิให้ลูกเป็นผู้ส่งคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอาตามนั้นขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ